พบแล้วนะครับพบแล้วนะครับ แหวนนะครับแหวนหมด พบแล้วนะครับพบแล้วนะครับ แหวนนะครับแหวนหมดนะครับลูกล่างนะครับลูกล่าง ลูกที่อยู่ในกระบอกนะครับ ดูชัดๆหน่อยนะครับ ลูกที่อยู่ในกระบอกนะครับ โอลิงนะครับโอลิงหมดนะครับโอลิงหมดนี่ ลองหาใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับก็ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันดับแรกเราก็สันนิษฐานว่าโอลิงเขาน่าจะหมดนะครับแล้วก็ เลยเขาไม่ส่งแรงอัดลงไปหา แกนกระทุ้งนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับลองเปลี่ยนดูนะครับ แล้วเป็นแบบไหนนะครับเราก็ตามกันไปเลยนะครับ ไหนๆถอดแล้วนะครับก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ2ลูกนะครับจะได้จบทีเดียวเลยนะครับ เปลี่ยน2ลูกนะครับแหวนโอลิงนะครับแหวนลูกสูบหรือว่าโอลิงครับ ประกอบกลับนะครับประกอบกลับนะครับ ถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับบางทีไทยผิดนะครับหลายคนใส่ผิดนะครับ ดูรูนะครับรูนะครับให้รูอยู่ข้างล่างนะครับรูนะครับ เพราะว่าแรงอัดมาปุ๊บก็จะมาสุดก็จะระบายออกที่รูนี่นะครับมันเป็นรูระบายนะครับระบายแรงดันนะครับ อย่ากลับกันนะครับอย่าไว้กลับกันนะครับถ้าไว้กลับกันก้านหักนะครับ ประสบการณ์นี้เจอมากับตัวเองแล้วนะครับ ระวังให้ดีนะครับอย่าใส่กลับกันนะครับ นะครับก็ประกอบกลับนะครับประกอบกลับนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนแหวนโอลิงแล้วนะครับประกอบกลับเข้าที่เก่านะครับ ก็ใส่เกือกม้าก่อนนะครับเกือกม้าหรือว่าสปริงรับแรงกระแทกนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวใส่เสื้อแล้วต้องถอดเสื้อออกอีกนะครับ ใส่เกือกม้าเสร็จก็ปิดฝานะครับปิดฝา ใส่เสื้อนะครับใส่เสื้อลงไปนะครับ นะครับใส่ให้ตรงนะครับแล้วก็ นะครับนะมีเป็นกิฟนะครับเป็นกิฟทางด้านหน้า เป็นกิฟทางด้านหน้านะครับก็เอาไขควงนะครับยัดนะครับ แล้วก็นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะยากหน่อยนะครับ ตัวในนะครับ สำหรับน็อตล็อก สปริงนะครับสปริงรับแรงกระแทกนะครับ นะครับนี่นะครับ น็อตบังคับ เจ้า สปริงกันกระแทกนะครับอยู่เฉยๆก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้ใส่ยากนิดนึงนะครับ เราก็ใช้เทคนิคเอานะครับใช้เทคนิคเอานะครับหาไม่ลงไม่เหล็กอะไรนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่ามันอยู่ลึกนะครับอยู่ลึกนะครับแล้วก็ ล่างนั่นเลยนะครับนน ไฟก็ไม่ค่อยดีนะครับ ตรงนี้ ได้ภาพ นู่นนะครับอยู่ลึกเลยนะครับ ลำบากนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ ตัวเล็กก่อนนะครับขันน็อตตัวเล็กก่อนนะครับล็อกทางด้านในก่อนนะครับ
ได้ตัวเล็กแล้วนะครับ ตัวเล็กทางด้านในนะครับก็เป็นเกือกม้าตัวใหญ่นะครับทางด้านบนนะครับ ก็ต้องค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับใส่เข้าตรงล็อกนะครับแล้วเดี๋ยวเราขันน็อตนะครับขันน็อตเร่งนะครับเขาก็จะลงนะครับ
นะครับเราค่อยๆขันนะครับขันแล้วเขาฝาเขาก็จะดูด รัดกันขึ้นมานะครับประกบลงพอดีนะครับ ครับเหมือนเดิมนะครับตัวปรับระบบนะครับเราก็ใส่เหมือนตอนเราถอดนะครับครับเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ คือเขาจะมีล็อกของเขานะครับเนี่ย ตอนถอดแบบไหนนะครับใส่ก็แบบนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปลองเทสกันนะครับ เดี๋ยวลองด้วยระบบไฟก่อนนะครับระบบไฟก่อนว่าไฟติดหรือเปล่านะครับ ติดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองแยกกันเลยนะครับ ว่าเขาจะมีกำลังแยกหรือไม่นะครับ ครับเทสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าโชคดีนะครับว่าที่เขานะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับ แค่โอลิงนะครับ โอลิงหมดนะครับ หรือว่าแหวนลูกสูบ หรือว่าโอลิงนะครับหมดนะครับ ไม่ได้เสียหายถึงกับขนาดก้านนะครับ ก้านขาดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มาด้วยอาการก้านขาดนะครับสำหรับเจ้าแยกฮิวตินะครับ AVR 700 นะครับ จบกันไปแล้วนะครับกับคลิป วิธีการรื้อนะครับ ตรวจเช็คนะครับ กับเจ้าแยก ฮิวติตัวนี้นะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วฝากติดตามช่อง YouTube ซ่อมซื้อรื้อขายนะครับ BY ช่างทูนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ